พบกับคุณป้าพาถักในช่องฮอมโครเชต์นะคะ วันนี้คุณป้าจะพาถัก คอปกเสื้อ คุณป้าจะใช้ ไหมเบอร์ยี่สิบ เข็มเบอร์สองนะคะ มาดูวิธีทำเลยค่ะ เราจะเริ่มต้นงานด้วย การขึ้นโซ่นะคะ เราจะขึ้นต้น งาน คอปก ตัวนี้เราจะใช้โซ่ร้อยสามสิบสามโซ่นะคะ ทางตามคุณป้าเลยค่ะ ถักไปร้อยสามสิบสามโซ่นะคะ ถักครบร้อยสามร้อยสามสิบสามโซ่แล้วนะคะ เราจะเริ่มต้นแถวที่สองด้วยโซ่หนึ่ง คอทอในทุกหลักเลยนะคะ คอทอ ถักตามไปเลยนะคะ ค่ะเขาคอให้จบแถวเลยค่ะ เราก็ถักมาได้ครบแถวแล้ว แถวที่สาม เราจะพลิกงานกลับ ขึ้นต้นด้วยโซ่สี่ พันหนึ่งครั้ง ตรงหลักเดิม ต่อไปโซ่สาม ข้ามสามหลัก หนึ่งสองสาม มาคอทอตรงหลักที่สี่ โซ่สาม คอทอตรงหลักต่อไป โซ่สาม คอทอตรงหลักต่อไป ทำแบบนี้ สามครั้งนะคะ จะได้ งานแบบนี้สาม สามครั้ง ต่อไปโซ่สาม ข้ามสามหลัก พันหนึ่งครั้งตรงหลักที่สี่ โซ่สอง พันหนึ่งครั้งตรงหลักเดิม จะได้งานแบบนี้นะคะ โซ่สามข้ามสามหลัก คอทอตรงหลักที่สี่ โซ่สามคอทอตรงหลักต่อไป โซ่สามคอทอตรงหลักต่อไป โซ่สาม คอทอตรงหลักต่อไป พอเดาได้ครบ แบบนี้สามแล้ว เราจะโซ่สาม ข้ามสามหลักพันหนึ่งครั้งตรงหลักที่สี่ โซ่สอง พันหนึ่งครั้งตรงหลักเดิม เราจะทำแบบนี้ ไปจนจบแถวเลยนะคะ เราจะครบแถวที่สามแล้วนะคะ มันก็จะลงตัวพอดี ถ้าใครไม่ลงตัวนี่ให้กลับ ไปนับตอนที่เริ่มต้นนะคะ โซ่อาจจะเกิน หรืออาจจะขาด ถ้าโซ่ร้อยสามสิบสามพอดี จะได้งานลงตัวแบบนี้นะคะ เราจะจบแถวด้วย พันหนึ่งครั้งตรงหลักสุดท้าย โซ่สองพันหนึ่งครั้งตรงที่เดิมนะคะ มันจะลงตัวพอดี แล้วเราก็จะทำแถว ที่สี่ พลิกงานกลับก่อนค่ะ แล้วก็ โซ่สาม คอทอลงตรงที่เดิม โซ่สาม เดี๋ยวนะคะ คอทอลงตรง กลางนี้นะคะ โซ่สามคอทอ โซ่สาม ข้ามมาตรงกลางนี้นะคะที่สามหลัก แต่เราจะใช้หลักกลางนี้ พันหนึ่งครั้ง โซ่สอง พันหนึ่งครั้งตรงที่เดิม โซ่สาม ตรงกลาง ตรงตรงนี้จะมีอยู่สี่หลักค่ะ ทำตามคุณป้านะคะ บางครั้งก็พูดผิดค่ะ โซ่สาม โซ่สาม จะมีอยู่ คอทอสี่ครั้ง แต่จะมีปุ่มนี้อยู่สามปุ่มนะคะ ก็เหมือนกับแถว แถวนี้นะคะ ก็เหมือนกัน โซ่สาม พันหนึ่งครั้ง โซ่สอง พันหนึ่งครั้ง ตรงที่เดิม ค่ะ ก็จะได้งานแบบนี้นะคะ เดี๋ยวคุณป้าทำให้ดูอีกช่วงลายหนึ่ง โซ่สาม คอทอ โซ่สาม โซ่สามทำให้ได้สาม ปุ่มนะคะ ค่ะ ก็จะมีอยู่สามปุ่ม โซ่สาม มาที่ตรงกลางพันหนึ่งครั้ง โซ่สอง ค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ เราจะสังเกตง่ายๆ ถ้า แถว แถวที่เราทำเสร็จไปแล้วก่อนหน้านี้เป็นปุ่มเราก็จะ ทำแบบนี้เป็นหลักแบบนี้ แต่ถ้าแถวนี้เป็นหลักเราก็จะทำแบบนี้ มันสังเกตง่ายๆค่ะ ทำให้ครบแถวแล้วนะคะ มาดูการจบแถวที่สี่นะคะ จบแถวด้วยโซ่สาม คอทอ โซ่สาม คอทอโซ่หนึ่ง พันหนึ่งครั้ง ค่ะ เราก็จบแถวที่สี่เราจะเริ่มแถวที่ห้าพลิกงานกลับ โซ่สี่ พลิกงานกลับโซ่สี่ พัน หนึ่งครั้ง นะคะ จะได้งานแบบนี้ ต่อไปโซ่สาม เหมือนเดิมค่ะ ก็คอทอแล้วก็ทำปุ่มด้วยโซ่สาม คอทอ ให้ได้สามปุ่มเหมือนที่เราทำมาแล้วนะคะ ค่ะ จะได้งานแบบนี้ โซ่สาม ก็ทำเหมือนแถวที่เราทำมาแล้วนะคะ ค่ะ จะได้งานแบบนี้ พันหนึ่งครั้ง โซ่สอง พันหนึ่งครั้งตรงหลักเดิม โซ่สาม คอทอ ทำให้ได้สามปุ่ม โซ่สาม พันหนึ่งครั้ง ก็คือทำเหมือนแถวที่แล้วมานะคะ ทำให้ครบแถวเลยค่ะ มาดูการจบแถวนี้กันนะคะ โซ่สาม เราจะข้ามมาที่ หลักสุดท้ายนี่นะคะ พันหนึ่งครั้ง โซ่หนึ่ง พันหนึ่งครั้งตรงที่เดิม พลิกกลับ แล้วเราก็จะขึ้นต้นแถวใหม่ด้วยโซ่สาม พันหนึ่งครั้ง โซ่สาม พันหนึ่งครั้ง โซ่สาม แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ พันหนึ่งครั้ง อขออภัยค่ะ ตรงนี้คุณป้าพูดผิด ไม่ใช่พันหนึ่งครั้งนะคะ เป็นคอทอ ค่ะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นก็จะเป็นพันหนึ่งครั้ง โซ่สอง พันหนึ่งครั้ง โซ่สาม เราก็จะมาคอทอ แล้วก็ทำงานแบบนี้ ทำสามปุ่ม คุณป้าเรียกปุ่ม เพราะว่ามันง่ายดี แต่ใครจะเรียกว่ายังไงก็ไม่รู้เนาะ โซ่สาม พันหนึ่งครั้ง โซ่สอง ค่ะ ก็จะทำแบบนี้อีก ไปอีก ให้ครบแถว ค่ะ เดี๋ยวคงจะมีคลิปที่สองค่ะ เพราะว่าลายนี้ยังจะมีต่อไปอีก เพราะว่าใช้เวลาเยอะเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันที่คลิปสองนะคะ ทำให้ครบแถวไปเลยค่ะมาดูการจบแถวก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปคลิปที่สอง โซ่สาม คอทอ โซ่สาม คอทอ โซ่หนึ่ง พันหนึ่งครั้ง ค่ะ นี่คือการจบแถวนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่คลิปสองนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคุณป้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ